สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมและการแก้เกมสำหรับมือใหม่นะครับ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งกองหน้านะครับ ผมก็จะเล่นเป็น 4-4-2 หน้าผมจะใช้ 2 ตัว ตัวหนึ่งเนี่ยกองหน้าอย่างน้อยตัวหนึ่งเลยนะ ต้องพลิ้วต้องสามารถเล่นในกรอบได้ และตัวหนึ่งอ่ะต้องแข็งต้องเร็ว และเป็น lengthy ที่ผมเลือกเล่นกองหน้าคนละสไตล์เนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยตัวหนึ่งถ้ามันเล่นไม่ออกอ่ะอีกตัวอาจจะเล่นออกก็ได้ สมมติช่วง late game เนี่ยลองนึกภาพตามนะสมมติแบบผมจะสวนกลับและใช้อาร์เลนตลอดเนี่ย แล้วมันดักทางได้อะอย่างน้อยตอนตึงๆอ่ะแล้วเราไปเล่นในกรอบเดปายมันยังทำอะไรได้มากกว่า แบบพลิกซ้ายพลิกขวายิงอะไรเงี้ย ส่วนวิธีการแก้เกมสำหรับกองหน้านะครับ ส่วนตัวเนี่ยสมมติเกมไหนที่ผมเล่นแบบทะลุช่องเนี่ยไม่ได้เลย แบบอาร์เลนเล่นไม่ออกเลย โดนจับทางได้ตลอด ผมก็จะส่งตัวที่คล้ายๆเดปายมา อย่างเช่นคอเรอาเบนเยเดอร์อะไรเงี้ย ตัวที่มันเล่นในกรอบดีๆ อย่างน้อยเนี่ย late game เคาะไปเคาะมา 2 ตัวนี้มันป้วนเปี้ยนแน่นอน ลองนึกสภาพซะแบบส่งให้อาร์เลนในกรอบเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แน่ๆ มันพลิกก็ช้า มันส่งก็ไม่ดี โอกาสที่จะเสียบอลเนี่ยสูงมากๆครับ และถ้าผมเจอเกมไหนที่แบบเกมค่อนข้างเปิดหลังมันค่อนข้างมีช่องโหว่เยอะ ผมก็จะถอดเดปายออก และเอาตัวที่แบบสไตล์เดียวกับอาร์เลนอย่างเช่นซอลอสอะไรเงี้ยลงมาแทน ซึ่งข้อดีหลักๆเลยเนี่ยสมมติเกมมันเปิดมากๆ แล้วหลังมันมีช่องโหว่ถ้า 2 ตัวนี้ได้หลุดมันอันตรายแน่นอน แบบไม่ต้องไปลุ้นในกรอบอะคือ 2 ตัวเนี้ยถ้ามันวิ่งนำใครอะคือมันตามยากมากๆ ต่อมาก็จะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญสุดก็คือ dribbling ต้องดี แล้วก็มี skill 5 ดาวเนี่ยจะดีมาก เพราะว่าตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย มันจะจูนตัวตัวริมเส้นกับฝั่งตรงข้ามบ่อย และถ้าเราหลบไปได้หรือเล่น skill ผ่านไปได้ โอกาสที่จะมีพื้นที่ว่างในกรอบหรือว่านอกกรอบมันก็ยังมีสูง และสุดท้ายสำหรับตำแหน่งปีกนะครับ ผมว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบแทบไม่ต้องแก้เกมเลย อันเนี้ยสมมติผมใช้วินิซิอุสกับแอนโทนีคือมันป่วนได้ทั้งเกมอยู่เลยถ้าสมมติ late game อ่ะเราโดนมัน press หนักๆอ่ะคือ 2 ตัวนี้มันเอาอยู่สบายๆ เพราะว่า dribbling มันดี มันสามารถพลิกไปพลิกมา แล้วก็เปิดข้ามฟากไปข้ามฟากมาเพื่อแก้ press ได้สบายๆครับ ส่วนกองกลาง 2 ตัวของผมเนี่ย ตัวหนึ่งต้องเป็น CM แบบยิงดีๆ จ่ายดีๆ แบบเดบอยอะไรเงี้ย perfect มากๆเลย อีกตัวหนึ่งผมจะเป็นแบบ CM กึ่ง CDM แต่ถ้ามือใหม่ผมแนะนำเป็น CDM แบบแคสซีเออะไรเงี้ยตอบโจทย์มากๆ ส่วนตัวผมจะเล่นแบบ CM กึ่ง CDM แบบคาวินฟิลิปอะไรเงี้ยมันมี Dive into Tackle แบบมาทดแทนอะไรเงี้ยผมชอบมากกว่า อีกหนึ่งวิธีการแก้เกมของผมนะครับ สมมติผมโดนทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย press มาหนักๆ แล้วแบบท้ายเกมแล้วอะส่วนมากอะถ้าใครใช้เดบอยอยู่อะจะรู้เลยว่ามันเสียบอลง่ายมากๆ ผมก็อาจจะเปลี่ยนแบบเปดี้ติเอโก้ตัวมาเลยมาอะไรเงี้ยลงมาแก้เกม เพราะว่ามัน dribbling มันดีแล้วมันพลิกซ้ายพลิกขวาได้ง่ายได้คล่องมากๆ ส่วนวิธีการเลือกใช้พวกแบ็กสองข้างนะครับ ผมแนะนำเลยกำตังไว้สักนิดนึงแล้วรอหน่อย รอตังค์นั้นเนี่ยไปซื้อเมนดี้ไปซื้อวอลเกอร์ไปซื้อคันเซโลอ่ะคือเลเวลมันต่างจริงๆนะสามตัวนี้กับพวกแบ็กอื่นๆเนี่ยแบ็กอื่นๆอาจจะอยู่ตรงนี้ แต่สามตัวนี้มันขึ้นไปตรงนี้เลย คือมันแบบมันอยู่ได้ยาวๆอ่ะมันเก่งมากๆ มันโกงมากๆสำหรับวิธีการเลือกใช้พวกเซนเตอร์แบ็กนะครับ มันไม่ต่างกับพวก LB RB เลย เพราะว่ามันมีตัวที่ดีที่สุดไม่กี่ตัวจริงๆ และผมคิดว่าฟานไดกับลูดิเกอร์หรือคูลิบาลีอ่ะ จะทำให้กองหลังเล่นง่ายขึ้นมาก เพราะว่า AI มันโกงสุด โดยเฉพาะฟันไดเนี่ยโกงมาก ลูกกลางอากาศนี่เก็บกินเกือบหมดเลย สุดท้ายก็จะเป็นวิธีการเลือกใช้ผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผู้รักษาประตูของผมเนี่ยต้องมี trait Come for Crosses Come for Crosses เนี่ยโกมันจะออกมาตัดบอลเองในจังหวะที่แบบลูกโด่งกลางอากาศอะบางทีถ้าสมมติตัวไหนไม่มีมันจะถอยไปตั้งรับแล้วแบบอาจจะโดนมงจากตรงนั้นได้อะตรงเนี้ย Come for Crosses มันเลยได้เปรียบ และตอนนี้มันมี 3 ตัวนะที่แบบมี Come for Crosses อะหนึ่งก็จะเป็นดอนนา2สเตเกน3คูตัว 3 ตัวนี้ผมแนะนำเลยควรซื้อมากๆ และถ้าพูดถึงการแก้เกมของกองหลังเนี่ย อันนี้เอาทั้งแผงเลยนะ ผมจะเอา CB ตัวหนึ่งอะไว้มาร่างสำรอง ในกรณีที่แบบ CB ตัวใดตัวหนึ่งอะ stamina ไม่พอ เพราะว่า late game เนี่ย สังเกตได้ว่าสมมติ stamina เราหมดอะและอีกตัวหนึ่งเพิ่งมาสดๆอะโอกาสที่เราจะโดนทะลุช่องหลุดเดียวสูงมากๆ และสิ่งสุดท้ายที่ผมคิดว่าไม่ควรมองข้ามเลย มานั่งสำรองครับสำคัญมากๆ กองหน้าเนี่ยต้องมี 2 ตัว 2 ตัวเนี้ยตัวมันต้องคนละสไตล์กันด้วย ปีกซ้ายปีกขวาอย่างละตัวเผื่อ stamina หมด แล้วก็ CM กับ CDM เนี่ย ผมว่าสำคัญมากๆ สมมติเกมตามก็เอา CM ลงคู่ สมมติต้องการรักษาสกอร์ก็ CDM คู่ CDM แล้วก็หลัง 1 ตัวเผื่อ stamina หมดท้ายเกมครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ